ตรวจหวยสลากกินแบ่งรัฐบาลงวดที่ สิบหก กันยายน หกสี่ รางวัลที่หนึ่ง เลขที่ออก ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ เก้า สาม ห้า รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่หนึ่ง หกศูนย์เก้า รางวัลเลขหน้าสามตัวครั้งที่สอง แปดหนึ่งเจ็ด รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่หนึ่ง สามเจ็ดเก้า รางวัลเลขท้ายสามตัวครั้งที่สอง ศูนย์ศูนย์เจ็ด รางวัลเลขท้ายสองตัว เลขที่ออก เก้า ศูนย์ ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมค่ะ